คนสุขคือคู่บ้าเบินเจ้าบ่าวอยู่ต่อ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพราะไหมจ๊ะ อยากให้มาอีกไหมจ๊ะ น้องจ้างงานหนูแล้วนะคะไม่ใช่ปีหน้าเราได้เจอกันนะคะใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะคุณนิวบอกเมื่อตะกี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ป้าแจงไม่ได้มาจ้า
กุญแจรถยี่ห้อ MG ของไทยหล่นหายเดี๋ยวผมฝากพี่ทีมงานไว้นะ
ของหนูยี่ห้อ MG
เหรอ
ใช่
ใช่ที่ไหนแล้วเรามารถตู้ ให้ผมเลยเหรอ
ติดตลกไปเรื่อย
ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะนี่นะกุญแจรถ MG ใครนะผมฝากพี่ทีมงานไว้ข้างนะ
หายจริงใช่ไหมคะ
จริงนี่กุญแจรถ MG อย่าลืมเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากผม แล้วก็ทีมงานท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผอ.เขตผมท่านผอ.สมพงษ์ท่านดร.นรินทร์ชำนาญดูนะครับเราทำนำคณะมาเยอะแยะเลยก็ไม่คิดว่าก็คงมาช่วยร้องเพลงไม่คิดว่าจะคนจะเยอะขนาดนี้ขอบคุณพ่อพี่น้องสงขลาเสียงปรบมือให้พ่อพี่น้องสงขลาทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆวันนี้ไม่ได้พร้อมขาดตกบกพร่องอะไรไปต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยรอดูคอนเสิร์ตของเราเต็มเต็มเต็มวงแต่งตัวสวยๆวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวจริงๆต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยวฝากเพลง ให้เพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมมอบของข้างล่างยังไงต้องขออนุญาตด้วยแล้วพบกันนะครับให้ต้นข้าวฝากบทเพลงอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับเสียงปรบมือให้เราต้นข้าวหน่อยจ้า
รับฟังบทเพลงทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะแล้วเดี๋ยวแจกของด้านล่าง คนกล่อมโลกนะคะ โลกเดียวดายให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลองเพลงอายจงแทรกซองสู่เครือพงดงดอก กล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา เมฆนางเมฆา สู่ฟ้าำไพ เทวใด ทุกใจเงียบเหงา เพลง นี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานทิพย์ เพลง ว่าง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อม แทรกซอกสายน้ำที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย ติดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที มาชาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อม แทรกซอกสายน้ำที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย ติดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ขอบคุณจ้า
ความสุขสนุกสนานยังมีอยู่อีกนะครับในช่วงนี้งานใหญ่เหลือเกินนะครับ โทรศัพท์ หายเลยของใครไลฟ์สดไม่ได้นะครับโทรศัพท์ของใครดูก่อนครับดูเลย มีแต่วิญญาณแล้ว ไลฟ์สดนะว่าลืมไงครับมืออยู่อย่างนี้นะครับโอ้โห ขนาดพูดเนี่ยต่อไปผมต้องกลับไปพูดจ้าแล้วเป็นไงคะพี่น้องจ้า แต่ครูแอนพอแอนบอกว่า จากที่เป็นจ้าจ๋าจ๋าบุตรตู้ จ๋าบุตรตู้ปุ๊บใช่ไหมครับช่วงนี้จะให้ทีมงานเตรียมเพื่อจะมอบของนะครับ ก่อนที่จะมอบเนี่ย มีคำถามน้องต้นข้าวนิดหนึ่งขณะที่รอ <laughs> ไม่ ขอไม่นิดหนึ่งว่าน่าจะเป็น คำถามเดียวกันว่าน้องต้นข้าวจำเพลงยังไง
โอ้โห
พี่ให้ครูที่โรงเรียนนักเรียนที่โรงเรียน10 วันยังจำไม่ได้เลยครับมีเทคนิคยังไง
ค่ะ จริงๆ จริงๆแล้วมันเกิดจากความรักแล้วก็ความชอบ
ครับ
หนูคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรในสิ่งหนึ่งมากๆนะคะ
จ้า
วันหนึ่งเนี่ยมันจะม
เริ่มจ้าแล้ว
ีวันหนึ่งที่สำเร็จนะคะ
แล้วเวลา
มันต้องมีวันที่สำเร็จแน่นอนแล้วก็เวลาจำเพลงเนี่ย ก็มันเกิดมาจากความรักอะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูตั้งใจทำมันมากๆตั้งใจฟังมากๆเปิดเพลงบ่อยๆฟังเพลงเยอะๆนะคะก็
เพลงหนึ่งน้องใช้เวลาจำสักเท่าไหร่เพลงหนึ่งสมมติเราเพลงแม่ผึ้งเนี่ย
ค่ะ เอาแบบเร็วๆหรือว่าเอาแบบช้าๆไม้ขันหมากเพลงไม้ขันหมากเนี่ยหนูฟังประมาณ
ไม่ขันหมากเอาแบบเร็วเลย สมมติ
ตอนเด็กๆอะค่ะตอนนั้นยังแบบ5 ขวบ6ขวบอะค่ะ
จ้า ใช่ใช่
ฟัง5รอบร้องได้นะคะ
ฮะ เรานี่5 เดือนได้ไหมสักท่อนหนึ่ง ไม่กันหมากพอขึ้นบนเวทีตื่นเต้น
ร้อง ได้หรือเปล่า
ตกใจหมดเลยนะครับ แล้ว
อ๋ออยากฟังสดๆคุณนิวขาสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะไม้ขันหมาก
จากฟังสดๆสักท่อนหนึ่งขณะที่รอครับรอทีมงานนะครับตอนนี้
ค่ะ มันขึ้นว่าอะไรคะ
<laughs>
ถ้าเราขึ้นได้นะเราจะไปต่อถูกแต่ถ้าเราขึ้นไม่ได้ก็ไปต่อไม่ถูกนะคะ
ใช่
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวงเอ สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน ง ชะเง้อมองโห นา แทบขาด ใจ
พี่น้องครับ ปีหน้าน้ำไม่ท่วมแล้วนะครับเพราะจะให้น้องต้นข้าวมาร้องเพลงนะครับลูกคอ20ชั้นครับ เราจะไปอยู่บนลูกคอของเธอนะครับ อีกคำถามหนึ่งคำถามเดียว อ๋อพอแล้วแต่มาพอแล้วนะพอแล้ว <laughs> พอแล้วครับตอนนี้ทีมงานเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมครับผอ.ชวิสาเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องรับรางวัลอีกแป๊บหนึ่งน้องรับรางวัลมีใครจะมอบ ขออนุญาตพ่อแม่แม่รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องเดินทางมายังไม่ได้พักเลยจากกรุงเทพนะคะตั้งแต่เช้าขออนุญาตให้น้องมอบ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนที่น้ำท่วมนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ท้ายสุดนี้โอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านนิพนธ์บุญญามณีนะคะท่านผอ.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุล แล้วก็คุณครูนิวค่ะ มีผู้ใหญ่จากทางย่านีค่ะย่านี น้องถือเลยค่ะ มีใครอีกบ้างคะที่มาจากทางคณะ น้องเชิญเลยค่ะ คุณครู พุทธวันนะคะ คุณครูเมย์ค่ะคุณครูเมย์เชิญทุกคนที่มากับคณะน้องต้นข้าวเลยค่ะน้องขึ้นมาเลยค่ะนักเรียนมายืนรอขึ้นมารอตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนบางคนเนี่ยก็บ้านไปหมดนะคะเสื้อผ้าก็วันตอนนี้ชุดนักเรียนก็ไม่มีนะคะเพราะเป็นทานน้ำใจ ขอเชิญค่ะ ชุด1 2 3ลูกคนแรกเดินไปคนสุดท้ายเลยค่ะ น้องเอามาส่งเลยค่ะเอาของไปส่งเลยค่ะคุณครูเอาไปส่งไว้ เดี๋ยวเดินไปเดินเรียงตรงๆเลยค่ะ จะขออนุญาตท่านขออนุญาตจัดเวทีนิดนึงให้เว้นห่างๆน้องยืนตรงข้างเลยค่ะยืนแบบนี้ค่ะยืนแบบนี้ยืนประกบเนี่ยค่ะยืนแบบนี้ ส่งให้น้องต้นข้าวก่อน พอดีว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีเยอะแล้วก็ห่างๆขึ้นมาอีกค่ะขึ้นต่อมาเลยค่ะ น้องดูตรงนี้นะคะน้องจับตรงเนี้ยน้องจับไหน ใครยังไม่ ยานียังไม่มีคู่ลูกมาตรงนี้เลยค่ะลูกมาตรงนี้ ยานียังไม่มีคู่มีใครนี่1 2นี่3นี่4อีกหนึ่งค่ะ เรารวบรัดนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะ เดินลงทางบันไดตรงกันข้ามเลยค่ะขออีก5 คนค่ะอีก5 คน อีก5 คนค่ะ หนักมากนะคะไปกินได้1 เดือนเลยขออีก5 คนค่ะทีมน้องอีก5 คนค่ะ ขออนุญาตตัดรายการนิดนึงนะคะอาจจะคุกค่ะ อ๋อมันหนักมากเพราะว่า ค่ะก็ขอบคุณ ทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี่ทั่วประเทศไทยนะคะทุกภาคก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ ของน้องนี่คุณเอมี่ จบแล้วนะ
ขออนุญาตถ่ายรูปกับน้องบนเวทีสักรูปนะ